คนละฝั่งกัน คือ
โอเคครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่กำลังรับชม
สหรัฐบอกว่าไม่อยากให้รัสเซียเรา คืออย่าใกล้เลยอย่าวนไปใกล้เรื่องของความตึงเครียดเรื่องการเมืองความขัดแย้งในอิหร่านแล้วก็ในยูเครน
ช่อง YouTube นะครับของผมอยู่นะครับผม ป๋อมหนุมานนะครับ
เดี๋ยวมันจะเกิดความ
วันนี้ผมก็ได้นำ
ไม่สงบหรือความแบบว่า
พระ
กระด้างกระเดื่องอะไร
นะครับพระเครื่องนะครับ
เหมือนที่ยูเครนบอกว่า
เป็น
เหมือนที่รัสเซียบอกว่าถ้ายูเครนเข้านาโต้
หลวงปู่เอี่ยมนะครับ
ถ้านาโต้รับไม่ได้ถล่มเลยนะซึ่งรัสเซียก็ถล่มยูเครนเลยเพราะเขาบอกว่า
วัดหนังนะครับ นำมา
ยูเครนถล่มประตูหน้าบ้านของรัสเซีย
โชว์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยูเครนเข้านาโต้ปุ๊บเท่ากับ
ก็คลิปที่แล้วนะครับเป็นภาพที่ไม่ค่อยคมชัดนะครับ
ปากกระบอกเสียงของรัสเซีย ไป สหรัฐก็ดูเหมือนกันเลย
แล้วก็ เนื้อหา
ว่าอันนี้คือหลังบ้านเขามาเคลียร์หลังบ้านเขาใช่
ต่างๆนะครับก็ เสียงอะไรต่างๆไม่ค่อยดีนะครับ
ส่วนของเวเนซุเอลาเนี่ยแล้วล่าสุดทรัมป์เพิ่งประกาศ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็
องค์กรอิสระ 60 องค์กร
มากันให้ดูนะครับแบบ
ซึ่งในนั้นมียูเครนมีเรื่อง
ชัดๆเลยนะครับแบบ Full HD
สนธิสัญญาของพลังงานเรื่องไอ้โลกร้อนที่เป็นปารีส
นะครับ เดี๋ยวเรามา
คือ คนวิเคราะห์กันบอกว่าสิ่งที่สหรัฐกำลังทำตอนนี้คือไม่ได้วาง
ดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร
ไม่ ใช่แผน ที่เคยเป็นมาแล้ว
นะครับ กับเหรียญหลวงปู่เอี่ยม
อะไรที่อเมริกาได้ไม่ต้องเสีย
ของผมนะครับ
อะไรที่อเมริกาถูกจำกัด
ซึ่ง
อำนาจการเงินผ่านอะไรที่อเมริกาจ่ายเยอะแล้วมีอำนาจควบคุมน้อย
ผมขอ อธิบายก่อนว่าเหรียญจะไม่เหมือนนะครับ
เอายูเครน ก็
กับ
ผลประโยชน์ไม่ใช่ผลประโยชน์กลับมาอเมริกา first คือตอนนี้ถ้าเห็นท่าทางเขารู้ก่อนเลยว่าผลประโยชน์
เหรียญที่ในวงการ เล่นกันนะครับ
อย่างอื่นถ้าคุยกันแล้วผลประโยชน์ลงตัวต่อให้เกิดอะไรก็อยู่ได้
เพราะว่า ผมมองเห็นว่าเหรียญนี้นะครับ
แต่ทีนี้พอเห็นสถานการณ์เนี่ยบอกว่าเฮ้ยหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เห็น
เป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะ
เลยกันอย่างชัดเจนทองคำขึ้นอย่างชัดเจน
แปลก นะครับ
น้ำมันกับ
ไม่ได้จะนำเสนอว่า
สวนทางกันนะน้ำมันลงทองคำกลับขึ้นอย่างชัดเจนเลยใช่
เป็นพระแท้หรือ ไม่แท้ยังไงนะครับ เป็นเพียงว่าต้องการที่จะนำเสนอ
เพราะฉะนั้นคือในฝั่งของบ้านเราเองเราเนี่ยไม่ได้เป็นคู่ค้า
เหรียญให้ดูเฉยๆนะครับ
น้ำมันเราไม่ได้นำเข้าน้ำมันจากเวเนซุเอลาโดยตรง
ว่า
แต่หลังจากนี้คือสิ่งที่ต้องดูว่าแล้วราคาน้ำมันในตลาดโลกจะเป็นยังไงหลังจากที่สหรัฐห้ามเพราะว่าจุดประสงค์ของเขาเขาชัดเจนอยู่แล้วว่าทำไงก็ได้เขาได้ประโยชน์แล้วก็อยู่แปลว่าเขาไม่ได้แคร์คนอื่น
สวยดี นะครับแปลกแล้วก็ หาได้ ไม่ง่ายนะครับ ก็คือต้
แล้วเขาก็จะ make America great again ตามนโยบายชัดเจนของเขา
องหา จริงๆจังนะครับหาหลายๆที่นะครับก็จะมี
แถมล่าสุดทรัมป์บอกว่า
แต่ถ้าเกิดว่า
กลาโหมอเมริกัน สั่งเพิ่มงบกลาโหมมากกว่า
เราแบบว่า
50%
หาแบบ
จากเดิมเนี่ยกลาโหมสหรัฐที่อนุมัติงบไตรมาสนะคะปีที่แล้วนะคะอยู่ที่
ไม่ได้เต็มที่นะครับก็ คิดว่า
901,000 ล้านเหรียญ
ยากอยู่ นะครับ
เขาขออนุมัติเพิ่มเป็น 1.5 ล้านล้านเหรียญเพิ่มไปอีก
กับเหรียญนี้
4.7 ล้านล้านบาท
นะครับหลวงปู่เอี่ยมจะสังเกตได้จาก
โดยบอกว่าตอนนี้ สหรัฐกำลังเผชิญกับสถานการณ์ระหว่างประเทศที่วุ่นวายและอันตรายอย่างยิ่งเราก็เลยต้องสร้างกองทัพในีต่างเพื่อรับมือกับศัตรูทั่วโลกเลย
บริเวณใบหน้านะครับ ซึ่ง ม ความสวยงามมากนะครับ
แล้วก็ยืนยันด้วยทรัมป์ยืนยันเองว่ารัฐบาลสามารถรับภาระค่าใช้จ่ายนี้ได้โดยอาศัย
กับ ส่วนของ ต่างๆนะครับ ในเหรียญก็มีความคมชัด
ภาษี อันนี้ภาษีจะได้เงินนะ
นะครับคมชัดมาก
จะได้มาอีกนะนักเศรษฐศาสตร์ของอเมริกาออกมาเตือนแล้วด้วยว่า
สภาพเหรียญก็เป็นเหรียญทองแดง
การขาดดุลงบประมาณสหรัฐตอนนี้มันไม่น่าลง
นะครับทองแดงและก็บริเวณหู
อันนี้เป็นนโยบายที่เขาไม่เห็นด้วย
ห่วงนะครับตรงบริเวณนี่นะครับห่วงนี่นะฮะ
แต่ทรัมป์บอกว่า เราแบ่งได้ เพราะเราจะมีเรื่องของการจัดเก็บภาษีแล้วก็ยังไปกดดันบริษัทอุตสาหกรรม
ก็มีการเชื่อม นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาส่องเลย
ที่ ทำอาวุธ
นะครับ เข้ามาดูใกล้ๆนะครับ
ผลิตอาวุธอะค่ะขู่เลยบอกว่า
ว่า
ถ้าคุณยังตอบสนองเรา
เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ
การลงทุนน้อยไปถ้าคุณไม่เพิ่มทุนคุณไม่เพิ่มเรื่องของโควต้านะ
อันนี้นะครับ เหรียญถ้ามองผิวเผินนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่เคยที่จะเล่นหรือไม่เคยที่จะ
แล้วมันจะ ถูกไปทาง ทำการค้าหรือไม่ได้ดีลกับกระทรวงกลาโหมนะ
มีข้อมูลมาก่อนนะก็จะคิดว่าเป็นเหรียญ
ก็ขู่อุตสาหกรรมที่จะ ทำการลงทุนอุปกรณ์ต่างๆอย่างไม่สนเลย
ทองเหลืองนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญทองแดง
หนึ่งในนั้นมีถูกระบุชื่อ ก็คือเรเธียนนะคะเป็นบริษัทสัญชาติสหรัฐนั่นแหละ
นะครับเหรียญทองแดง
ผลิตอาวุธทางการแพทย์แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
แล้วก็บริเวณ นี่นะครับ
เรเธียนเป็นผู้ผลิตขีปนาวุธนำวิถีที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยก็บอกว่า
ห่วงตรงนี้นะครับ เป็นห่วงเชื่อมนะครับมีการเชื่อมปิด
เรเธียนเนี่ยตอบสนองต่อความต้องการด้านความมั่นคงของชาติได้ล่าช้าที่สุดถ้าคุณไม่เพิ่มการลงทุน
นะครับ รายละเอียดเหรียญคมชัดนะครับ
เดี๋ยวผมจะผลักคุณออกจาก
ใบหน้านะครับของหลวงพ่อนะครับ
การทำธุรกิจกับเราหมดเลยนะ
คมชัดนะครับ
ก็คือขู่ทุกคนขู่ทุกคนไม่สนหน้าใครเลยซึ่ง
จะมีเม็ดลูกตานะครับ
ใช่ก็อย่างที่บอกว่าอะไรก็ตามที่ถ้าได้ไม่เป็นประโยชน์
โทษนะครับ ลูกตานะครับ จะมีเม็ด
ก็ไม่เอา
เป็นเม็ดเล็กๆเล็กเลยนะครับ
ก็ไม่เอาเลยเขาเล่นหมดเลย แล้วก็เลยทำให้น่าจับตามองตรงที่ว่าหนึ่งสำหรับประเทศไทยนะคะผลกระทบกับเราก็คือหนึ่ง
ต้องใช้กล้องส่องนะครับถึงจะเห็นนะครับ อยู่ข้างในนะครับ อยู่ในเบ้าตานะครับของหลวงพ่อนะครับ
ราคาน้ำมันโลกจะเป็นยังไง
ส่วนรายละเอียดนะครับ
สอง
ก็
ภาษี
เพื่อนๆก็ลอง
จะเป็นยังไง
พิจารณาดูนะครับ ลองชมดู
ไม่เกี่ยวจะต้องยังเลย
นะครับว่า
ที่ไปขายที่อเมริกาตอนนี้ยังไม่สรุปนะ
คิดเห็นอย่างไร นะครับ
พอได้ยินบอกว่าอยากจะเพิ่ม
กับ การที่ได้ชมนะครับ
ค่าเราก็ไม่ จากการจัดเก็บภาษีก็แอบคิดในใจนะว่าถ้าไม่เข้าเราไม่น่า
อันนี้คือ เรามาดูกันด้วยแบบว่าตาเปล่าก่อนนะครับ
นี่ไง ก็เลยแล้วจริงๆตอนนี้ถ้าพูดถึงทั่วโลกนะ
เรายังไม่ใช้กล้องส่องนะครับ
ก็ มันมีสหรัฐเปรู
แล้วก็ให้เพื่อนนั้นพิจารณา
เม็กซิโกบราซิลถูกไหมคะไม่รู้จะเอากรีนแลนด์ด้วยไหมรัสเซียเองประณามรัสเซียเนี่ยประณามหนักเลย
นะครับ ไปด้วยนะครับ แบบ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ
แล้วก็ทางพวกของฝั่งที่เป็นคอมมิวนิสต์ก็ออกมาประณามสหรัฐเหมือนกันคู่นี้เขาก็สู้มากอยู่แล้ว
นี่นะครับ อันนี้คือบริเวณขอบ ด้านข้างนะครับ
มีการซ้อมรบแถวแถวไต้หวันจากจีนอีกเกาหลีเหนือก็พอก็ยิงขีปนายิง missile ไปอีกอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โหตอนนี้ทั่วโลกเปิดต้นปีมาเนี่ย
นะ พิจารณา ว่า
ไฟลุกหลายที่มาก
เคยเห็นหรือไม่นะครับ
ติดตามกันต่อว่า
แล้วก็เหรียญมี
เปิดมามกรา
ลักษณะที่เป็นเก่าไหมหรืออะไรเงี้ยนะครับ
ข่าวนี้ เราจะเห็นว่าทุกเพจทั่วโลกนำเสนอหมด วันหนึ่ง
ดูอย่างนี้เหมือนเป็นเหรียญทองเหลืองนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นเหรียญทองแดงนะครับ
กลายเป็นทั่วโลกให้ความสนใจกับข่าวนี้กันหมดมันจะมีอยู่สองเรื่อง
จะมีตรงบริเวณจุดนะครับ
ที่คนให้ความสนใจคือหนึ่งเรื่องไฟไหม้บริษัทที่สวิตเซอร์แลนด์ถูก
ทั้งหมด 7 จุด
ใช่
ต้องไหม
นะครับ ติดเสาศาลานี่
ใช่
นั่นแหละที่บุกจับ
นะครับ
สหรัฐยิงเวเน
เนี่ยแหละมันมีการจับตามองกันสองเรื่องที่คนก็บอก
แล้วก็บริเวณหาง ตรงยันนะครับก็จะ
เฮ้ยแต่เรื่องนี้ มันส่งผลกระทบกับความเป็นอยู่ของผู้คนทั้งโลก
ใหญ่แล้วลงมาเล็กนะครับ ลงมารีบอย่างนี้นะครับ
ทั้งโลกใบนี้เนี่ย เนาะ อีกหนึ่งเรื่องดีกว่า
ห่วง เชื่อมนะครับ ถูกเชื่อมปิดนะครับ
เรื่องนี้ก็แบบว่า มันไม่น่าจะเกิดขึ้น
โอเค
คือฟังแล้วแบบว่า
หดหู่เศร้า
มันเศร้าอ่ะ
นะครับ
มันท้อใจเนาะเดี๋ยวนี้คนมันแบบ
ซึ่งผมบอกได้ว่าเป็นเหรียญเก่า
คือเมียเนี่ยอายุเพิ่ง20
นะครับ เหรียญเก่า
เมียเนี่ยอายุ20แล้วเขาบอกว่าช้ำที่สุดในชีวิต
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาส่องใช้กล้อง 10x ส่อง
ถูก คู่ร่วมกันกับ
ดูเลยนะครับ ว่ารายละเอียด
สามี
พระนะครับเป็นอย่างไรนะครับ
พ่อผัว
มัน
ให้ไป
เรามาเริ่มส่องจากบริเวณใบหน้าก่อนนะครับ
นะฮะมีการค้าประเวณีแล้วก็มีการถ่ายคลิปเนี่ยลงกลุ่มลับเกิดขึ้น
นี่นะฮะ ถ้าเราสังเกตดูนะครับบริเวณใบหน้านะครับ
เสื่อมถอยจริง
ฟังแล้วแบบว่าเฮ้ย
อันนั้นยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวถ้าอ่านเข้าไปในเนื้อรายละเอียดข่าวมากกว่านี้ก็คือแบบโอ้โห
มันจะหนักกว่านี้
นี่นะ
หนักมากค่ะ
คือเรื่องนี้มันเป็นกรณีหญิงสาวคนหนึ่ง 20 ปี
จะมีความคมชัดมากเลยนะครับ
เขาติดต่อผู้สื่อข่าวนะขอความช่วยเหลือโดยอ้างว่าถูกสามีเก่าอายุ22
ถ้าสังเกตเห็นมองเข้าไปในเบ้าตานะครับจะมีเม็
ปี
ดลูกตาอยู่เห็นไหมครับ2 เม็ด
ค้าประเวณี บังคับให้ร่วมเพศกับพ่อสามีก็คือพ่อผัว
เม็ดเล็กนะครับเม็ดเล็กมาก ใบหู การแรงเงาใบหน้านะครับ
ถ่ายคลิป โพสต์เพื่อขายบริการทางเพศในกลุ่มลับ
ชัดเจน
โดยสามีเนี่ยเป็นคนรับเงิน
นะครับ บนหน้าผากก็มีเป็นเส้นหน้าผากนะครับ
แล้วก็พาภรรยาเนี่ยไปเปิดให้กับผู้ซื้อบริการทางเพศหลายครั้งจนในที่สุด
นะ
ตั้งครรภ์ ภรรยาตั้งครรภ์ได้2 เดือน
เส้นต่างๆนะครับคมค่อนข้างคมชัดนะครับ
โดยไม่รู้ว่าเฮ้ย แล้วใครอ่ะ
อันนี้คือ
คือพ่อของเด็กในท้อง ทำให้หญิงสาวคนนี้ทนไม่ไหว
ส่วนต่างๆนะครับขอ
จึงไปติดต่อช่วยแจ้งตำรวจที่สภ.นิคมพัฒนา
งการแกะ
ช่วยเหลือหน่อยเพราะประเด็นตอนนี้คือหนูโดนทำแบบนี้มาตลอดเวลาและอย่างที่สองตอนนี้
นะครับบล็อก นะครับ เห็นไหม ใบหน้า
หนูท้องแล้ว
ยังเห็นเป็น
ล่าสุด
ลายผมด้วยนะครับ
เมื่อช่วงเที่ยงของวันนี้ฮะตำรวจฝ่ายสืบสวนสภ.นิคมพัฒนาจังหวัดระยองได้ไปบ้านของนายน็อตคือสามีอะเนาะอายุ22ปี
เห็นไหมฮะ แล้วก็
จากนั้นก็เชิญตัวนายน็อตเนี่ยแล้วก็ผู้เป็นพ่อเนี่ยที่ถูกกล่าวหาเนี่ย
นี่นะครับรายละเอียดเหรียญต่างๆนะครับ
มาส่งมอบให้กับพันตำรวจโทธงชัยต่อพิมายพนักงานสอบสวนสภ.นิคมพัฒนาสอบสวนปากคำ เบื้องต้นและปรากฏหลักฐานพบว่าเฮ้ย มีคลิป
มันเป็นคลิปหลักฐานเลย
มันมีคลิปจริงๆมีคลิปขณะที่หญิงสาวผู้เสียหายเนี่ยร่วมเพศกับ
โอเค เดี๋ยวมาดูขอบข้างนะครับขอบตัด
จะพูดว่าชายหนุ่มจำนวน
หลายคน
หลายคลิปแล้วก็หลายสถานที่ ซึ่งคนที่ถ่ายคลิป
อืม
ก็คือผัวนะ
สามีตัวเองอ่ะ
ก็คือน็อตเป็นคนถ่ายคลิปไว้
ช้ำใจนะเนี่ย
แล้วในที่สุดก็นำไปโพสต์ในกลุ่มลับแต่เนื่องจากเกิดเหตุอยู่หลายพื้นที่และผู้ร่วมก่อเหตุเนี่ยมันมีหลายคนน้องทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงต้องสอบปากคำผู้ก่อเหตุทั้งหมดก่อนจะแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ดำเนินคดีกับนายน็อต ไปฟังเสียง
นี่นะครับขอบข้างนะครับ
ผู้เสียหายต้องใช้ว่าผู้เสียหายได้ไหมเนาะอายุ20เนี่ยไปฟังเสียงกันนะ
น้องผู้หญิงใช่ไหม
คือเราอยู่กินกับแฟนเรามานานเลยยัง
ประมาณปีหนึ่ง
ปีนึงใช่ไหมเรามีลูกด้วยกันไหม
ก็ แต่ไม่รู้ว่าใช่ลูกเขาหรือเปล่า
อืมแล้วคือแฟนเราอ่ะบังคับให้มีเพศสัมพันธ์อะกับพ่อคือกี่ครั้ง
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวนะ แล้วสถานที่อ่ะคือนอกจากพ่อแล้วมีคนอื่นไหมที่บังคับให้ไปมีเพศสัมพันธ์
ก็มี
แล้วติดต่อกันทางไหน
ทางพวกเฟซขาวไลน์กลุ่มพวกหนังโป๊อะไรประมาณนี้
อืมแล้ว คือ เราอะคือแบบพฤติกรรมโดนแบบคือแฟนเราใช่ไหมคือพาไปทำด้วยกันแบบเนี้ย
ใช่
มาประมาณนานหรือยัง
ก็ ตั้งแต่ที่อยู่กับเขามา1 ปีนี่แหละ
อืมก็แสดงว่าเราก็ทนพฤติกรรม
แต่ช่วงหลังๆตอนที่ทำงานหนูไม่ค่อยได้ออกไปเพราะว่าหนูทำงาน แต่ถ้าเกิดหนูอยู่บ้านว่างๆเขาก็จะพาหนูไป
แล้ว
เพื่อที่จะหาเงิน
เขา เสพ
ก็ ไม่เห็นเขาเสพอะไรนะส่วนมากเขาจะดูดแต่กัญชา ก็จะมีกินเหล้า กินเหล้าแค่นี้
แล้วแต่
แต่พวกยาเสพติดไม่มี
แต่ละครั้งที่เขาพาเราไปเนี่ยคือออกนอกสถานที่คือเหมือนกับว่า
คือเขาถามอะว่ามีเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดไหมตำรวจพยายามถามมีเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดไหมเขาก็บอกว่า ไม่เคยเห็นเขาเสพยาเสพติดอะไรแต่เขาดูดกัญชาเขามีแต่ดูดกัญชาอันนี้คงไม่เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดอันนี้คิดเองนะ
โอเค นะครับก็
เกี่ยวกับเรื่องเงินนะ
หาเงิน
ไม่มีอะไรมากนะครับ
หาเงิน
ก็แค่
คือ ง่ายๆ
นำเหรียญมาโชว์ให้ดูนะครับว่าเคยเห็นไหม
คือ รับไม่ได้ว่าเหตุการณ์รู้สึกว่ามันโหดร้ายเกินไป
นะครับเพื่อจะพิจารณายังไงนะครับ
คือไปบังคับให้เมียตัวเองไปมีอะไรกับพ่อตัวเองซึ่ง
อันนี้ตาม ความสามารถนะครับ
เขาถูกบังคับได้ยังไงวันนี้เขาก็แม่ของนายน็อต
ประสบการณ์นะครับของเพื่อนๆนะครับ ผมก็อยากจะทราบว่า
แม่ของนายน็อตก็ให้การว่าเขายอมรับนะฮะ
เป็นอย่างไรนะครับถ้า
ว่าเคยร่วมเพศกับลูกสะใภ้ แต่
เกิดมีข้อมูลนะครับยังไง
เมื่อเพียง ครั้งเดียวเท่านั้นเมื่อปีที่แล้ว
ก็อยากจะได้ข้อมูลที่เพื่อนๆคอมเมนต์มานะครับ
ต้องไปถามแม่ของนายน็อตอีก
ให้ผมได้รับทราบบ้างนะครับ
เพราะขณะที่แม่ของนายน็อตเผยกับทางไอบอกว่า
เพราะว่าเหรียญนี้ก็ไม่ค่อยเห็น
เรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ
กัน
ตนเอง
ได้อย่างง่ายๆนะครับ
ก็ไม่เคยทราบมาก่อนว่าสามีและลูกชายอยู่ในพฤติกรรมดังกล่าว
แล้วก็มีน้อยนะครับ ผมก็เลยไม
และตนเองเนี่ย่
ทราบว่าจะต้อง
ในฐานะสองฐานะเลย
พิจารณาว่าอย่างไรนะครับ
คือหนึ่ง ในฐานะแม่ด้วยแล้วก็ในฐานะภรรยาด้วย
โอเคสำหรับหลวงปู่เอี่ยมนะครับ
นะฮะเมื่อทราบเรื่อง
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม
ไม่มีใครรับได้หรอกครับเขาก็บอกเขารับไม่ได้
ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชม
เพราะตนเองก็เป็นผู้หญิงแล้วก็เสียใจลูกสะใภ้ว่า
ขอทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ
ทำไมลูกสะใภ้ถึงถูกกระทำแบบนี้